ก็คลิปเดียวนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟจีนตัวย่อนะครับก็หลังจากที่เราเนี่ยลงคลิปที่แล้วไปนะครับเป็นการเจอกับซุยริว3อันดับของเซิร์ฟเวอร์นะครับก็ damage เยอะมากนะครับวันนี้เนี่ยน้องๆก็เลยมีการบอกว่าให้เราเนี่ยใช้เป็นคอของเจ้าเกเรกุนชุบนะครับวันนี้ผมก็เลยจะใช้เป็นคอของเจ้าเกเรกุนชุบเนี่ยแล้วก็ลองไปสู้ดูนะว่าเราเนี่ยจะโดน damage หนักเพิ่มขึ้นไหมนะครับเนื่องจากตัวละครอย่างซุยริวเนี่ยเป็นตัวละครที่ damage หนักนะครับแล้วก็แอนิเมชันในการต่อยโคตรเท่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันอันดับ 5 ของเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับพลัง 163 ล้านนะครับเรามาดู damage ของตัวละครอย่างซุยริวกันก่อนนะซุยริวนะครับพลัง 27 ล้านนะครับ4ดาว 4 ดาวม่วงอุปกรณ์เฉพาะ 3 ดาว passive พิเศษ 2 damage 2,686,000 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะต่อยแรงขนาดไหนนะครับในคอของเจ้าเกเรกุชุบนะครับซึ่งก็หวังกับอันดับ 1 มากนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันดับ 5 ก่อนนะครับว่าจะประมาณไหน เปิดมานะครับเป็นฝั่งเขาได้เปิดก่อนอยู่แล้วนะครับส่วนฝั่งเขาเนี่ยก็ความเร็วเยอะมากแต่ที่ผมกลัวเนี่ยคือฝั่งเขามันมีตัวละครอย่างทัตสึมากิ UR ครับเพราะว่าทัตสึมากิ UR เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ damage แม่งโคตรแรงคุณผู้ชมโซนิกปาดาวกระจายเข้ามาก่อนครับ บึบ ติดเผาไหม้ไปนะฮะ5ตัว จากนั้นครับทัตสึมากิก็ฟูยุไคมาก่อน1ครั้งคุณผู้ชมโดนมาก่อนครับเราก็เข้าสู่เมทอสทั้งทีมไปฮะฟูบุกิเข้ามา combo ต่ออีก1ครั้งคุณผู้ชม ยังได้อยู่นะเราน่าจะยืนครบนะครับจนถึงเจ้าซุยริวได้อยู่ไปฮะโซนิกฝั่งเราก็คว้างดาวกระจายสวนกลับครับ แล้วก็ติดเหมือนกันนะไปครับโกลิบาของเรา โจมตีเข้าไปก่อนครับที่ล้านสองนะครับติดไหมโอเคครับติดพิษอยู่ฮะ เกลิโกชุบ buff damage ขึ้นมา ราชาเทลิครับหวดใส่หน้าของโบลอส UR ไป1ครั้งแต่ว่าก็เหมือนกับไม่ได้สร้าง damage ให้กับเขาเลยครับ ทัส UR ulti คืนมาอีกครั้งหนึ่งผู้ชมยังไหวอยู่ฮะ ซุปเปอร์ดาร์ชายปั่นเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ยังได้อยู่นะเรายังยิงครบ6ตัวอยู่นะครับก็มีโอกาสที่จะได้เห็น damage ของตัวละครอย่างซุยริวอยู่นะ ไปครับซุยริวขึ้นต่อยมาก่อนครั้งหนึ่งผู้ชมบับเข้ามาก่อนครับ125ล้าน damage ครับจากนั้นครั้งที่2เข้ามาอีก1ครั้งครับ138ล้าน damage และเข้ามา86ล้าน damage และเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง194ล้าน damage เนี่ยโอ้โห damage บอกเลยครับว่าโคตรเยอะคุณผู้ชมกับการต่อยรัวของเจ้าซุยริวเนี่ยก็ทำให้ทีมของเราเนี่ยถึงกับหมด <laughs> ยืนไม่ไหวจริงๆคุณผู้ชมนะครับถึงจะเป็นคอของเจ้าโบลอส UR ผมก็ยืนไม่ไหวนะ โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกับอีกทีมหนึ่งนะครับ อันดับ2ไม่ได้ใช้อ่ะเรามาเจอกันอันดับ3นะครับใช้เป็นตัวละครอย่างซุยริวแล้วก็ไม่ได้ทีมหลักลงมาด้วยนะครับมีโอกาสที่เราจะยืนไหวอยู่เหมือนกัน ก็จะเป็นตัวละครอย่างซุยริว5ดาว5ดาวม่วงนะครับพลัง35ล้านอุปกรณ์เฉพาะ3ดาว passive พิเศษ2 damage นะครับ3ล้าน9แสนนะก็ยังสามารถปั้นได้สุดกว่านี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าซุยริว damage ประมาณนี้เนี่ยจะต่อยแรงขนาดไหนนะครับ มาเปิดมาก็เป็นฝั่ง เรานะครับได้เปิดก่อน อ่ะใช่ฮะโซนในฝั่งเราได้เปิดก่อนนะครับ แต่ว่ามันก็มีการ boost ขึ้นมากันก่อนนะไม่ได้ skill กันก่อนอยู่ดี มาโซนในของเราครับปาดไปก่อน1ครั้งผู้ชม ติดไป2ตัวครับ ปาดอีกครั้งหนึ่งเงี้ย ไปครับจากนั้นครับโกริบาของเราครับพ่นพิษเข้าไปก่อนเลยครับ ติดไหมไม่ติดสักตัวคุณผู้ชมเกเรโกชุบบัฟ แต่ว่าก็ไปอีกหนึ่งครั้งครับราชาเทลิกหวดเข้าไป damage ในช่วงต้นไม่ค่อยมีอะไรกันมากฮะจากนั้นครับแทงท็อปคว้างหินเข้ามา โดนไปอีกหนึ่งครั้งครับแต่ว่าเรายังยืนไหวครับมีโอกาสได้เห็น damage ของเจ้าซุยริวUR แบบเต็มๆนะครับกับทีมนี้ เมทานาย ulti เข้ามาครับ ติดตันไป3คุณผู้ชมจากนั้นครับซุยริวเข้ามาต่อยหนึ่งครั้ง13ล้าน damage ครับ มาจะใกล้ได้เห็น damage จริงๆแล้วคุณผู้ชม ไปครับ โอเค ซอมบี้แมนอีกหนึ่งครั้งครับต่อไปครับจะเป็นคิวของเจ้าซุยริวUR ฮะ และเลือดเต็มๆแบบนี้ ซุยริวUR จะต่อยเท่าไหร่ฮะ มาเลยครับซุยริวUR ครับยกขึ้นมาต่อยไปก่อน1ครั้งคุณผู้ชมบับมาก่อนครับ71ล้าน damage ครับจากนั้นไปแถวหลังอยู่ที่212ล้าน damage แล้วมาอีกแถวหน้า147ล้านแล้วไปแถวหลังอีก93ล้าน damage นะครับ ไม่แน่ใจว่า9ล้าน3หรือ93ล้านนะครับแต่ว่าก็ชุดเดียวก็หมดทีมเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมก็ถือว่า damage แรงขึ้นมาก อ่ะที่อันดับหนึ่งครับตัวละครอย่างซุยริวนะครับพลัง46ล้าน9แสนนะคุณผู้ชมนะอุปกรณ์เฉพาะ4ดาวนะครับ passive พิเศษ2แล้วก็ damage 4ล้าน5แสน2หมื่นนะครับของเต็มนะครับ6ดาวทุกชิ้น โหดมากนะครับกับตัวละครตัวนี้ฮะเดี๋ยวเราไปลองดูครับว่าจะต่อยเราเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะยืนไหวไหมไง ถ้ามันยืนไหวนะครับ damage มันน่าจะมีหลักพันล้านนะฮะแต่ว่าถ้ายืนไม่ไหวเนี่ยน่าจะได้เห็นประมาณ 400-500 ล้านอยู่นะครับ เพราะฝั่งเขาเนี่ยมีตัวละครอย่างฟูกิที่ เกือบมา50ล้านแล้วนะพลังของเขาเนี่ย มันแบบแรงมากนะครับ เปิดมาฮะ โซนิกปาดเข้ามาก่อนครับ13ล้าน damage ฮะ โดนแถวหน้าของเราไปนะครับ จากนั้นทัตสึมากิ UR ulti มาอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชม183ล้าน damage ฮะ ฟูบุกิเข้ามาครับ ซึ่งถ้าเราโดนซุยริวต่อยเนี่ย ผมน่าจะโดนต่อยได้ประมาณครั้งสองครั้งนะผมว่า น่าจะไม่ได้ไกลนะครับเหมือนกับคลิปที่แล้วที่เราเอาโบลอสไปเนี่ย เราจะพอมีโล่ขาวอยู่นะครับ ยังพอยืนได้อยู่ ไปฮะแต่ว่าเราเจอกับทีมนี้เนี่ย damage ของเราเบามาก buff ครับกระหน่ำสีแดงขึ้นมา ราชายูครับต่อยเจทัศได้แค่ล้านเดียวฮะ
不愉快。
ไปครับทัสึมากิ UR ครับ ulti มาอีกครั้งหนึ่งผู้ชม จะไหวไหมเนี่ย ซุปเปอร์ดาร์คชายปั่นเข้ามา โอเคครับใกล้ถึงเวลาแล้วคุณผู้ชมซุยริวต่อยก่อนมาก่อนครับชุดแรกโอ้โหคุณผู้ชมมันยังไม่ได้ออก skill จริงๆนะแล้วมาเลยครับกับซุยริวฮะ บับไปก่อนครับ432ล้านแต่ว่า ไม่ได้ต่อฮะโอ้โหก็ damage ชุดแรกไปที่500ล้านแล้วจริงๆมันต้องได้ต่ออีกนะครับแต่ว่ายืนไม่ไหวจริงคุณผู้ชม นะครับลองเปลี่ยนเป็นคอของเจ้า อัศวินขับเคลื่อนดูนะคือถ้าเรายืนไหวเนี่ยมันน่าจะมีนะครับ damage อยู่ประมาณพันล้านเนี่ยน่าจะได้เห็นกันแน่นอนนะครับ แต่ว่าผมยืนไม่ไหวนะครับแล้วก็ไปดูในศึกดวลเนี่ยมันก็ไม่มีใครยืนไหวนะครับมันโดนซุยริวต่อยแค่ชุดเดียวเอง นะครับแล้วมันก็ร่วงกันเลย ยังไม่ได้ครบ combo ไปเลยแน่ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับในคอของอัศวินขับเคลื่อนครับว่าจะยืนได้ไหมนะครับอาจจะเบากว่าอาจจะยืนไม่ได้เหมือนกับเกเรกุนชุบด้วยนะ เพราะเม็ดจิมเนี่ยสหายตั้งแต่เจทัศน์แหละมาโซนิก27 ล้าน
不愉快。
หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ย มันเร็วนะครับ โอ้383 ล้าน โอ้น่าจะไหวแล้วฮะ ก็คือถ้าผมพลาด damage ผิดพลาดไปผมต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับเนื่องจากผมเนี่ยก็ดูแล้วก็ อันนี้ไปเลยนะครับพากไปเลย ซึ่งคุณผู้ชมก็ลอง stop ดู damage เอานะครับผมไม่แน่ใจ นะครับมันมีบางครั้งนะที่ผมแบบเบอร์ดูผิดๆนะฮะโอ้โหแล้วเม็ดจิมฝั่งมันโคตรเยอะคุณผู้ชม โอเคมาซุยริวจะได้ต่อยแล้ว มาก่อนครับ53 ล้าน damage ฮะมาถึงตาซุยริวครับได้ต่อยจริงๆแล้วคุณผู้ชมรอบนี้และบับเข้าไปครับ290 ล้านไม่ได้ยืนอีกแล้วฮะ ก็คือสรุปเลยครับว่าเราไม่ไหวนะครับ damage ของเราเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ฮะ damage ของเขาเนี่ยมันเยอะมากนะครับเรายืนไม่ไหวแล้วก็ ไม่เห็นว่าทีมไหนมันยืนไหวเลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวในศึกดวลรอบแรกถ้าเขาเจอกับคนที่สามารถรับ combo ของซุยริวได้เต็มๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้รับการ ทดสอบนะครับ One Punch Man 3D ด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเที่ยงเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับคุณผู้ชมโอเคก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ